สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องครูวี Phonics นะครับ วันนี้ครูวีก็จะมาเพิ่มเติมสระอีให้นะครับคราวที่แล้วก็สอนไปบ้างนะฮะวันนี้ก็เพิ่มคำศัพท์มาให้นะฮะก่อนที่จะไปเรียนสระอีนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าตัว E A นะฮะให้เสียงสระ E นะฮะให้เสียงสระ E นะครับ สระ E ก็แทนด้วยสัญลักษณ์ของสระ E ก็คือตัว I เล็กนะครับ E ออกเสียงยาวๆนะครับปลายลิ้นแตะที่ฟันล่าง แตะที่ปุ่มเหงือกฟันล่างนะครับ ลิ้นส่วนกลางยกสูง ริมฝีปาก มุมฝีปากทั้งสองข้างนะฮะแยกออกไปด้านข้างเยอะๆนะครับ เหมือนที่ครูวีสอนนะฮะ R E A นี้ให้เสียงสระ E นะครับ ก็เป็น eat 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 นะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ K E E นะครับ ตัวนี้ก็ให้เสียงสระ E นะครับ K E P keep keep นะครับ อันนี้ให้ทุกคนไปท่องนะครับสามครั้งฝึกคำนะฮะ จะได้จำแม่นๆนะฮะ คราวนี้มาดูตัวนี้นะฮะ B ที่แปลว่าผึ้งนะฮะ E สองตัวนี้ให้เสียงสระ E นะครับ ก็เป็น B B แล้วก็สระ E นะครับ เป็น B E B B นะฮะ เส้นเสียงสั่นนะครับ อย่าลืมว่าตัว B ตัว B นี้เส้นเสียงสั่นนะครับ มาดูคำถัดมานะฮะ F E E L F E E L feel ที่แปลว่ารู้สึกนะครับ F ตัวนี้นะฮะ ก็ให้เสียงสระ E F E F F L feel นะฮะ feel feel Fill ตัวนี้อย่าลืมนะฮะตัว f นี่คือ ฟันบนแตะริมฝีปากล่างนะฮะ f แล้วก็ แล้วเราก็เปลี่ยนมุมฝีปากเป็นสระ e นะครับ มุมฝีปากแยกออกจากข้างเป็นฟี แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว dark L นะฮะ คือปลายลิ้นไปแตะที่เพดานแข็งนะฮะ กักลมไว้ออก็เป็น fill fill นะครับ ต่อมาคำว่า seat แปลว่าที่นั่งนะครับ seat ea ตัวนี้ให้เสียง e นะครับ อ่า เรามาดูทีละตัวนะฮะ ตัว s ออกเสียง s คือฟันบนฟันล่างชิดกันนะครับ แล้วก็เราก็ดันลมแทรกออกมา ขณะที่ฟันชิดกัน เส้นเสียงไม่สั่นนะครับนะ ตัวนี้นะ แล้วก็สระอีเป็น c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  นะครับ c มาถึงตรงนี้ c ใช่ไหมฮะ ปิดด้วยตัว t ก็เป็น seat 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 แปลว่าที่นั่งนะครับ ที่นั่ง เวลาเราไปดูหนังใช่ไหม มี seat หลายๆ seat ให้เรานั่งเลยแถวกลางแถวล่างนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่า seat ที่นั่งนะครับ อ่า มาคำนี้นะฮะ sea ที่แปลว่าทะเลนะฮะ ea ตัวนี้ก็ให้เสียง e นะครับผม อ่ะ คราวนี้เรามาดูทีละตัวนะ s ก็ฟันบนฟันล่างชิดกัน ดันลมออกมา แทรกระหว่างฟันทั้งสองนะฮะเป็น s ใช่ไหมฮะ อ่า แล้วก็ ตัวนี้ให้เสียงสระ e ก็เป็น c นะฮะ มาดูช่องนี้นะ c แล้วก็ e ก็เป็น sea sea ที่แปลว่าทะเลนะครับ อ่า คราวนี้มาดูคำถัดมานะฮะ e สองตัวนี้นะฮะ ให้เสียงสระ e ครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ อ่าเนเนครูวีเคยสอนแล้วนะฮะ เสียงต้องออกทางจมูกนะครับ ไม่ได้ออกทางปากนะครับ ปลายลิ้นไปแตะที่เพดาน กักลมไว้นะฮะ ไม่ให้ออกทางปาก แต่ให้ไปออกทางจมูกแทน นี่ นี่ นี่นะฮะ แล้วมาดูตัวดตัวดนี้คู่กับตัวทใช่ไหมฮะ ตัวทเส้นเสียงไม่สั่น แต่ตัวดเส้นเสียงสั่นนะครับ ใครที่เคยเรียน phonics กับครูวีก็จะน่าจะผ่านมาแล้วก็เคยฝึกฝนมาก็จะเข้าใจนะฮะ ระหว่าง T กับ D นะฮะ ตัวนี้ตัว N แล้วก็ E ก็เป็น นี่ นี่ ปิดท้ายด้วยตัว D นะครับ เส้นเสียงสั่นก็เป็น need need นะฮะ need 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 แปลว่าต้องการนะครับ I need ฉันต้องการอะไรนะ I need money. I need a book นะครับ I need a pen นะครับ ฉันต้องการนะฮะ ต่อไปคำว่า N E A T neat ครับ E A ตัวนี้ให้เสียงสระ E นะฮะ สระ E ก็อย่างที่ครูวีบอกนะฮะ เป็นสระเสียงยาวอ่าตัว N ออกเสียงทางจมูกนะฮะ N N N ครับบวกด้วยตัว E ก็เป็นนี่นะฮะนี่นี่นี่อ่าแล้วก็ปิดด้วยตัวทก็เป็น neat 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 นะครับ ต่อมาคำว่า lean lean แปลว่าพิงนะครับ เวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าก็จะมีคำเขียนว่า don't lean the door อย่าพิงประตูนะฮะ อย่าพิงประตูตรงที่มันเปิดอัตโนมัตินะฮะ เวลาเราขึ้นรถไฟฟ้านะฮะเขาห้ามไปพิงตรงนั้น ถ้าประตูเปิดเมื่อไหร่เราก็จะล้มใช่ไหมฮะ ตรงนี้คำว่า lean แปลว่าพิงนะฮะ L E A ให้เสียงสระ E นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว N โอเค L L ตัวนี้เป็น light L นะฮะ L I G S T เป็น light L นะ ขอโทษที่เขียนอ่านไม่ใช่ เป็น light L นั่นหมายความว่า ลิ้นไปแตะที่ ปุ่มเหงือกเบาๆนะฮะ โอ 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 แต่ถ้าเป็น dark L ลิ้นเราจะขยับเข้ามาข้างในไปแตะที่เพดานแข็งนะฮะ O กับ อ ละ ละ โอ ละ โอ นะฮะ ละ e ลี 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 ลีนะฮะ lean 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 นะครับ ครับคำถัดมานะฮะ ว ว แล้วก็ ea นี้แทนสระ e นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว k ว ว e v ว e ตัว วครูวีเคยบอกแล้วนะฮะ ให้ยื่นปากออกไปเหมือนเราส่งจุ๊บนะฮะ ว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  แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนมุมฝีปากให้เป็นออกเสียงสระ e นะครับ เป็น v v นะฮะ w ก่อนแล้วก็ e นะฮะ v แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว k ตัว k ตัว k นี้เส้นเสียงไม่สั่นนะครับ ก็เป็น weak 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 แปลว่าอ่อนแอนะครับ I feel weak ฉันรู้สึกเหนื่อยอ่อนแอมากเลยตอนนี้นะฮะ I feel weak ต่อไปคำว่า queen q ตัวนี้นะฮะ สังเกตให้ดีจะแทนด้วยตัวตัว k แล้วก็ตัว w นะฮะ แล้วตัวนี้แทนด้วยสระ e ครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว n ก็เป็น k w ก็ขวาขวาใช่ไหมฮะ ออกตัว k แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนรูปปากให้เป็นตัว w ขวาขวานะฮะขวา e q queen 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 แปลว่าพระราชินีนะครับผม โอเคสำหรับคำศัพท์เพิ่มเติมให้ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะ ให้ทุกคนลองไปฝึก แล้วเดี๋ยวครูวีจะมาขึ้นสระอินะครับ